คะความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากวันนั้นที่พูดไป
เดี๋ยวก็ไม่เปี้ยงเลย เอาไม่รักดาราเปี้ยงนะ
มันก็ มันก็เพิ่งไม่กี่วันเองอะนะคะ เพิ่งไม่กี่วันเองอะค่ะ ก็ ก็ยังเรื่อยๆอยู่อะค่ะ
แล้วมีการพูดคุยกับพี่เจษไหมคะมีการติดต่อกับพี่เจษไหมคะ
มีมีค่ะ ก็ติดต่อกันอยู่ทุกวัน ก็ถามว่าทานข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ ว่าไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็
พอข่าวไปพี่เจษเขามีกังวลไหมคะว่าคนจะมองว่าเราเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่อะค่ะ ก็เราก็คุยกันไว้แล้วอะค่ะ
ติดต่อนี่คือมาง้อหรือยังไงครับพี่คิม
ค่ะ
ที่ติดต่อมาคือเขามาง้อหรือยังไง
คงไม่ ไม่ไม่ได้เป็นเชิงง้อ
หรือว่าคุยกันธรรมดา
ไม่รู้อะค่ะ ไม่ คงไม่ ไม่มั้งค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เพิ่งเกิดขึ้นอยู่
ความสัมพันธ์มันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมอะครับนะณตอน
ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมอะคะ มันก็อย่างที่บอกอะค่ะ ว่ามันก็ถอยออกมาแค่คนละก้าวแค่นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าให้คุยกันเหมือนเดิมมากขนาดนั้นก็ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ในช่วงแบบต่างคนต่างทำงาน แล้วก็หนูเองก็เรียนด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังจะสอบ ก็เลยแบบว่าเรื่องงานกับเรื่องเรียนก่อน
ยังเห็นเรา ค่ะยังเห็นเราขึ้นไอจีมีข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สื่อถึงตัวเราเองหรือเปล่าคะ ที่มีรูปดอกไม้อะลูกแล้วก็ภาษาอังกฤษอะค่ะล่าสุด
ล่าสุดเลยอ่ะ คิม
ค่ะ
ว่าให้มีคำว่ารัก
ที่เกี่ยวให้กับความรักอะไรเงี้ย
คิดว่ามันเป็นแง่ มันเป็นการแบบแง่คิดที่ดีอะค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างที่คิมลงมันจะเป็นบวกเสมออยู่แล้ว
อืม
แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็อาจจะตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์
หรือว่าแบบอาจจะอยากบอกบอกแฟนคลับอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันก็แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยลงอะไรแบบว่าด่าใครอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ
คิมพอถอยมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วความรู้สึกส่วนตัวของคิมตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ
ความรู้สึกส่วนตัวเหรอคะ
ค่ะ
ก็ทำงานเรื่อยๆอะค่ะ
มัน
ก็
อืม
สบายใจมันดีกว่าตอนที่เรายังยังอยู่
ถือว่าอยู่ได้
คบกันอยู่ไหม
คบกันอยู่ไหม
มันก็ เป็นธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะ มันก็อาจจะมีแบบว่า นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็
ไปทางไหน
ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ไม่ได้ทะเลาะกัน มันก็สบายใจตรงเนี้ยค่ะ
เห็นเห็นหมากบอกว่าแบบพร้อมเคลียร์พี่เจษคิมว่าไงคะแบบว่าหมากตกใจกับเรื่องที่คิมกับ
จริงๆแล้วไม่อยากให้เอาพี่หมากเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ เพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่หมาก พี่หมากเขาก็อยู่ส่วนของเขา แล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคน เรื่องของ
ได้ปรึกษาอะไรกับพี่หมากบ้างไหมคะ
ใจ ไม่เลยค่ะ อืม
หลังจากมีข่าวมาไม่ได้คุยกับพี่หมากเลยใช่ไหมคะพี่หมากมีโทรมาคุยกับเราไหม
ไม่ ไม่ค่ะ คือ จะคุยกันในกลุ่มร่มมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวอะไร ก็แค่คุยทักทายปกติค่ะ แต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับมือที่สาม
เรารู้กระแสแล้วว่าหมากค่อนข้างโดนหนักเหมือนกัน
โดนหนักเหมือนกันว่าเป็นมือที่สามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยอยากจะขอว่าอย่าเอาพี่หมากเข้ามาเกี่ยวข้องดีกว่าค่ะ
คิมคะกับพี่เจษกลัวไหมคะว่าห่างแล้วจะห่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะไม่สามารถกลับมาเป็น
ขึ้นอยู่กับพรหมลิขิต
เออ
อืม
อืม
เราเชื่อตรงนั้นมากกว่า
ก็ ก็เชื่อค่ะ ว่าเวลามันอาจจะรักษาอะไรได้อีกเยอะ
อย่างตัวพี่หมากเองเขาก็มองว่าเหมือนแบบเขาเองก็ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเครียดเหมือนกันกับข่าวที่เกิดขึ้นเราจะพูดอะไรถึงพี่เขาไหมคะ
อืม ไม่ถึงใครนะคะ
พี่หมากครั้งที่แล้วเขาบอกเขาเครียดแล้วไม่สบายใจกับข่าวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มันเป็น เอ่อ เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ พี่หมากเขาคงไม่ได้เครียดอะไรมากขนาดนั้นหรอก เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่หมาก พี่หมากก็คืออยู่ส่วนพี่หมากแล้วก็
แต่ตัวเราเห็นใจพี่เขาไหมคะเพราะโดนดึงเข้ามาเอี่ยวอย่างนี้
อืม <laughs> มันก็ ก็ เราห้ามความคิดของใครไม่ได้อะค่ะ
มีผู้ใหญ่จากช่องช่วยเป็นกาวใจให้
แปลว่าอะไรอะ
ผู้ใหญ่ช่วยเป็นแบบว่าช่วยให้คืนดีกัน
มาช่วยแบบว่าช่วยเคลียร์ไกลเกลี่ยเอ่อ
ไม่อะค่ะ เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ
อืมแต่เราก็ดู happy ดีดูไม่ค่อยแบบเศร้าเลยเนาะเออ
ไม่ค่อย hurt อะไรอย่างงี้
ก็มันก็แค่ถอยออกมาเฉยๆแล้วก็เราก็ตั้งใจทำงานของเราอะค่ะ ตอนนี้คือตั้งใจทำงานกับเรียนอย่างเดียว
อืม
อือฮึ
มีสิทธิ์จะใส่เกียร์ถอยหลังไปกลับไปคบกันเหมือนเดิมไหมครับพี่
ไม่รู้จริงๆค่ะ ขึ้นอยู่กับอนาคตไม่รู้อะไรสักอย่างเลยค่ะ
หลายคนยังงงกับสาเหตุที่เลิกกับพี่เจษอยู่ห่างห่าง
ไม่ยังไม่เลิก
ยัง
ห่างห่าง
ห่างกับ
อ่า
ห่าง
พี่เจษอะไรอย่าง
<laughs>
ห่าง
เงี้ย
ค่ะ ก็ ก็หนูก็งงเหมือนกัน
อันนี้
แสดง
ไม่ใช่ฝ่ายเราใช่ไหมคะที่เป็นคนถอยห่าง
<laughs> ว่ายแม่ ไม่ก็คือเราคุยกันทั้งคู่อะค่ะ แล้วก็ตกลงโอเคห่างจบ
แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรบั่นทอนในใจกันแน่
มันคือเรื่องของเวลาที่มันไม่ค่อยได้มี แล้วก็ต่างคนต่างความคิดอยู่ๆมันก็เปลี่ยน
ๆอืมอืมอืม
คือ ถ้าใช่ก็คือใช่ แต่ถ้าเดินต่อไปด้วยกัน มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะพี่หมากเรื่องเก่าๆของเราใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืมเป็นเรื่องอื่น
อือหือ